บะหมี่ปลาหมึกร้อนๆ อร่อยน่ารับประทาน ข้าวต้มเค็มเครื่องเยอะ ยังมีซุปเนื้อวัว และกว้าเปา อาหารอื่นๆอีกมากมาย ล้วนเป็นอาหารดังของนครไถหนัน ในตลาดยังมีอาหารอร่อยแฝงอยู่มากมาย เปาะเปี๊ยะสด ใส่ผงถั่วลิสง ถั่วงอก ผักกะหล่ำปี ส่วนผสมอัดเต็มแน่น พะโล้รสชาติแบบดั้งเดิม รสชาติเด็ด ราคาย่อมเยา นครไถหนันจะจัดให้ประชาชนคัดเลือกร้านอาหารมิชลินในดวงใจ แม่ค้าบอกว่าแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้ว เหนื่อยเกินไปแล้ว ส่วนอูหมิงจง ประธานบริหาร ตลาดตงไฉ ถนนชิงเหนียนบอกว่าหากคัดเลือกร้านมิชลินจะมีผลดีต่อร้านค้า นครไทยนั้นต้องการคัดเลือกร้านมิชลินในดวงใจจำนวน 50 ร้านจากย่านตลาด 30 แห่ง ประชาชนบอกว่าหากเป็นร้านที่ผมชอบ
如果是我自己口袋名单，我绝对不会讲啦。
ผมคงไม่บอกใคร
真正的心中的米其林，绝对是不会公开给大家知道的。
และมีผู้แสดงความเห็นว่าควรแก้ไขปัญหาการจราจรให้ดีก่อน ควรแก้ปัญหาประชาชนดีกว่าทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ดูเหมือนว่านครไทยนั้นจะคัดเลือกร้านมิชลินในดวงใจ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะประชาชนมีความเห็นคัดค้าน แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน